มังกราวสวัสดีครับ ผมเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มอญนะครับ มาจากนนทบุรี นนทบุรีก็มีมอญนะครับ เกาะเกร็ดปากเกร็ดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคนมอญจะมีอยู่ได้ 37 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ติดแม่น้ำนะครับ ก็ 2 วันวันนี้นะครับ กิจกรรมชาติพันธุ์ภาคกลางตะวันตกตะวันออกเนี่ย รู้สึกแบบ เหมือนอบอุ่นอ่ะ เหมือนเราได้เจอญาติพี่น้องที่มันมีอารมณ์หรือความรู้สึกบรรยากาศเดียวกันเนาะ ไม่ว่าจะประเด็นเย็นประเด็นร้อน ไม่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแลกรับปรับเปลี่ยน วัฒนธรรมร่วมอะไรต่างๆเนี่ย เราได้มาเรียนรู้ความเชื่อพิธีกรรม และก็เรื่องอื่นๆกับพี่น้องข้ามไข่ข้ามชาติพันธุ์เนาะ เราก็ได้เรียนรู้ด้วยแล้วเราก็จะได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นด้วยนะครับ เราก็มันเป็นการที่ทุกคนเนี่ยมาแล้วเปิดใจอ่ะพวกเรามาพร้อมที่จะเรียนรู้กันเรียนรู้ข้ามไข่ชาติพันธุ์แล้วเรารู้สึกประทับใจมากที่เราได้กอบโกยความรู้ไปได้เยอะเลย แล้วก็ความรู้สึกต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้พอเรามาลงในพื้นที่เนี่ย ก็เราก็จะเป็นว่าด้วยเรื่องของวัฒนธรรมการแสดงเนาะเราก็จะบอกว่าพี่น้องชาติพันธุ์เราเนี่ย มันก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ครบองค์ประกอบเนาะมีทั้งภาษาพูดภาษาเขียนศิลปะวัฒนธรรมอาหารการกินเครื่องแต่งกายองค์ความรู้ต่างๆด้วยนะครับ เราก็ได้มาแลกเปลี่ยนกัน รู้สึกดีใจและประทับใจมากและได้อะไรไปเยอะเลยนะครับ